สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับคนที่แต่งงานกับฝรั่งที่มีลูกติดนะคะ และอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงการยื่นขอวีซ่า เดี๋ยวป้าจะแนะนำน้องฟ้าผู้รู้นะคะ จะเล่า
เป็นผู้รู้ <laughs> ไม่ เอาวางตรงนี้เลยเหรอคะสวัสดีค่ะ ชื่อน้องฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นน้องสาวพี่อ้อม น้องสาวป้าอ้อมนะคะ
ป้าอ้อม
ก็ ไม่ฟ้าไม่มีลูกของตัวเองนะคะ ไม่เคยเอาลูกมา <laughs> เพราะไม่มีลูกของตัวเอง แต่ก็ รู้วิธีเพราะว่าเคยทำเอกสารเคย
เอกสาร ฟ้าก็ทำที่เอกสารให้คน
เคยเป็นพนักงานบริษัท ทำเอกสารแล้วก็มาทำเอง และวิธีการสำหรับ คือบอกตรงๆชำนาญเฉพาะประเทศอังกฤษ เพราะว่าบริษัทที่ทำ ก็คือรับทำเฉพาะอังกฤษ แต่ทำทุกๆวีซ่า ทีนี้วีซ่าที่จะพาลูกมา ลูกที่ว่าสมมุติเรามีลูกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เหมือนเรามีแฟนไทยแล้วเรามีลูก
ใช่ลูกติดที่เราเรียกว่าลูกติด เรา ตัวเราได้วีซ่าแล้วเรามาแล้วเราจะเอาลูกตามมา วิธีการก็คือ เขาเรียกว่าเป็น independent visa ก็คือว่าจะต้อง วิธีการเริ่มยังไงดีอะป้าอ้อม เอามาเลยน้องเตย <laughs> ก็คือเริ่มวิธีการเราจะต้องทำวีซ่ารับรองให้สามีของเราเนี่ยเป็นคนรับรองเกี่ยวกับที่อยู่ เราไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นบุตรบุญธรรมนะฮะ แค่เป็นวีซ่า independent คือวีซ่าติดตามแม่ให้มาอยู่ที่อังกฤษนี้ได้ ก็ เรียกว่าเป็นยื่นแบบ Family มา สามีเรามันจะมีเอกสารให้
ฟ้าบอกเลย
มีเอกสารให้เตรียมอยู่ทั้งหมด 3 จุดนะคะ จุดที่ 1 ก็คือพิสูจน์ความเป็นแม่ลูก จะต้องมีพวกสูติบัตรอะไรอะไร อันนี้เป็น basic พวกบัตรประชาชนพาสปอร์ตของลูก อันนี้เป็น basic อยู่แล้วที่ว่า จะพิสูจน์ว่าเขาคือลูกของเรา เอกสารอันที่สองก็คือเอกสาร เกี่ยวกับ ความปลอดภัยหรือว่าที่เรียกว่า accommodation ที่อังกฤษคือตัวเราและสามีจะต้องมีบ้านแล้วก็มีที่พัก ซึ่งอังกฤษเขาจะถือว่าเรา เขาจะเน้นที่อยู่ ซึ่ง จะต้อง provide
ให้อยู่ให้สบาย
ให้อยู่เป็นส่วนตัว พิสูจน์ให้เขาโชว์
ต้องมีห้องต้องมีห้อง
ห้องส่วนตัว
ห้องส่วนตัว
ต้องให้ไอ้ต่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรามีห้องส่วนตัวด้วยกันถ่ายรูปก็ได้หรือว่าแจ้งว่าเออฉันอยู่บ้านไซส์ขนาดthree bedrooms four bedrooms ซึ่งฉันจะมี private room สำหรับลูกของฉันมาอยู่ อันนี้คือเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็ก ซึ่งเราต้อง provide ตัวนี้ และก็ส่วนที่ 3 คือเป็น finance support เราจะต้องพิสูจน์โชว์ให้เขาเห็นว่าเราและสามีสามารถเอาลูกมาโดยที่เราจะไม่เคลมเงินรัฐบาล เรามีเงินที่จะดูแลลูก ซึ่ง basic ก็คือว่าแฟนจะต้องมีเงิน 18,500 ต่อปี up รายได้ แล้วลูก
ไม่มากเท่าไหร่เนอะ
<laughs> ไม่มากนะคะแล้วก็ลูก
แต่ก็โอเค อืม
ลูกก็คือถ้าลูกคนแรกเนี่ยบวกเข้าไป 3,500 ก็
อืม อืม
18,500 บวก 3,500 ถ้าลูกคนที่
อืม อืม
2 บวกอีก 2,500 แล้วลูกคนที่
อืม
3 ก็ 2,500 นับไปแบบนี้ฮะ
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วก็ยื่นวีซ่า ยื่นวีซ่าก็เป็นแบบ Family Settle Down ก็คือ
อืม
เอาเป็นวีซ่าที่ว่าเอาลูกมาอยู่ก็เรียกว่า Independent Visa
อืม
เท่านั้นนะ
พี่อยากจะถามว่าอายุมันแตกต่างไหมสำหรับที่ลูกติดเราอายุ2-3 ขวบลูกติดเราอายุ10 กว่าปี18 ปีอะไรเนี่ย
อ๋อ วีซ่าที่ทำที่ว่าติดตามพ่อแม่เนี่ย
อืม
จะทำได้สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเท่านั้น
ต่ำกว่า 18อ่า
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิน 18 ก็จะติดตามไม่ได้แล้ว
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องการยื่นเอกสารเราก็ต้องมันจะมีแอปพลิเคชันให้กรอกเขาก็มีเหตุผลให้ด้วยว่าเราเป็นเขาเรียกว่า
อืม
sole parent ก็คือเป็นแม่คนที่เป็นแม่แท้ๆแล้วเป็นแม่ที่ผู้ที่จะดูแลลูก
เป็นแม่แท้ๆเออ อืม
ซึ่งจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าลูกไม่สามารถอยู่กับสามีเก่าได้แล้ว
อืม อืม
มาอยู่กับเราเขาจะมีโอกาสในชีวิตดีกว่า เราจะ provide better education คือให้การศึกษาที่ดี
อืม อืม
กว่าการคุณภาพชีวิตที่อยู่ในเมืองไทย ถ้าเราชี้แจงไปแบบนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วคือได้วีซ่าเพราะว่าประเทศอังกฤษทุกอย่างจะเน้นเห็นแก่เด็กมาก
เขาเห็นแก่เด็กอ่า
ทุกอย่างถ้าเรา
อืม
นำหัวข้อว่า เพื่อประโยชน์ของเด็กเพื่
อืม
ออนาคตของเด็กเพื่ออะไรแล้วเราก็โชว์ให้เห็นด้วยว่าเรา
อืม
เอาเด็กมาได้และในกรณีที่พ่อแม่คือเรากับสามีหย่ากัน
อืม อืม
แล้วในเอกสารถ้าเกิดว่าสามีเก่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะดูแลลูก
อืม อืม
เราจะต้อง มีเอกสารยืนยันด้วยมีใบยืนยันว่า
ต้องทำไป
สามีเก่าเราอะยินยอมที่จะให้เอาบุตรมาซึ่งแล้วบางกรณีบางครอบครัวเนี่ย
เขายินยอมอ่า
ที่ว่าเอกสารเรื้อรังกันน่ะ ที่ต้องถึงขั้นขึ้นศาลน่ะจะมีใบคำสั่งศาลมาว่าเราเป็นผู้อุปการะแต่เพียงผู้เดียว
อืม อืม
อันนั้นน่ะให้เอาใบนะมาประกอบด้วยแล้วเด็กก็เดินทางได้
อืม อืม
และนะคะไหน
อืม
ก็สำหรับเด็ก
แล้วต้องไปอำเภอก่อนนะเนาะไปขอว่า
ใช่ใช่
เรารับรองบุตรแต่ผู้เดียว
ใช่
ให้สามียินยอม
ถูกต้องค่ะ
แนบมาด้วยหรือไง
ค่ะถูกต้องค่ะ ก็ประมาณนี้
พูดถึงว่าถ้าใครทำเอกสารไม่เป็นที่เมืองไทยมันจะมีเอเจนซี่รับทำเอกสารนะคะที่เมืองไทย
มี
มันจะอยู่ใกล้ๆสถานทูตของอังกฤษ แต่ตอนนี้ประเทศอังกฤษมันประเทศไทยมันก็ไปเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปมากแล้วป้าก็ไม่ได้อยู่นานๆแล้ว แต่คิดว่ามันมีเอเจนซี่อยู่
มี
เราเข้าไปเอเจนซี่ให้เอเจนซี่เขาช่วยตรงนั้น
ค่ะใช่
มันก็จะง่าย
ใช่ใช่เอเจนซี่
เพราะว่าเขาจะรู้เขาก็ชาร์จไม่แพงมากนะป้าคิดว่านะ
ค่ะ
อันนั้นมันจะง่ายนะ
ถูกต้อง
แต่น้องฟ้าก็จะบอกเอกสารที่ทำมาอันเนี้ยที่ต้องใช้แบบเนี้ยที่ฟ้าพูดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้มันเป็นประโยชน์กับน้องๆที่มีลูกติดเหมือนป้านะคะ
ค่ะ อันนี้คือจะเป็นการ
ป้าก็มีลูกติด
ค่ะเป็นการเตรียมเอกสารคร่าวๆว่าจะประมาณนี้แต่ในรายละเอียดที่ว่า
นั่นแม่ไอ้
ยื่นอะไรมั่งไม่ยื่นอะไรมั่งเนี่ยมันจะมาพูดให้รู้กันตอนนี้ไม่ได้มัน
อืม
ที่ไป
เคสแต่ละเคสมัน
น้ำแข็งอะ
แตกต่างกันเอกสาร support แตกต่างกัน
มันแตกต่างกัน แต่ละปีมันก็แปลกกันด้วยนะ เพราะว่าเปลี่ยนทุกปีเหมือนกัน
ใช่แล้วกฎหมายที่อังกฤษก็เปลี่ยนทุกปี immigration law จะเปลี่ยนทุกปี
ค่ะ
บัลเล่ต์อะ
ค่ะงั้นก็ขอให้คลิปนี้เป็น
เห็นลูกพี่
สิ่งที่ให้น้องๆ ได้เอาไปใช้ให้มันมีประโยชน์
มีปัญหาตรง
ก็
เสียใหม่ๆ
มีข้อมูลเบื้องต้นให้น้องๆฟังนะคะ
บัลเล่ต์ใช่ไหม
ก็ขอให้ติดตาม Subscribe ใส่ใบมะกรูดมะนาวให้ป้าอ้อมด้วย
ใส่อะไรนะ ใส่ใบตะไคร้เชอะใส่ใบมะกรูด
แม่จะหาย
ให้มันซับเลยนะคะ กับคลิปป้าอ้อมนะคะ
ค่ะ ถ้าสนใจอะไรเพิ่มเติมก็ถามป้าอ้อมได้
บ๊ายบายค่ะ Subscribe นะคะ
สวัสดี
พี่ก็ให้ไป